ถามว่าภัยพิบัติอะไรที่คนไทยควรที่จะตระหนักและเฝ้าระวัง น้ำท่วมและดินโคลนไหลหลากครับ มีเป็นร้อยจุดทั่วประเทศที่มีโอกาสประสบภัยแบบแม่สายหรือน้ำก้อนน้ำฉุนหรือลับแล ศักดิ์ศรีของเขาคือเป็นลักษณะภูมิประเทศเฉพาะทั่วไปที่สร้างภัยได้ ดังนั้นเนี่ยก็ตรงไหนที่มีน้ำไหลออกมาจากภูเขาอะตรงนั้นทั้งหมดเลยครับคุณกีตาร์ครับ
น้ำท่วมกรุงเทพ น้ำท่วมปริมณฑล น้ำท่วมใหญ่แบบปี ห้าสี่ เรามีความเสี่ยงอยู่ไหมคะอาจารย์คะ
ถ้าพูดตามตรงเราก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละครับทำไมถึงมีความเสี่ยง เพราะพื้นที่เราอ่ะอ่อนไหวต่อภัยพิบัติน้ำท่วมอยู่แล้ว พื้นที่เราต่ำ พื้นที่เราราบเรียบ ไม่ต้องบอกว่าเสี่ยงไม่เสี่ยงครับ อนาคตสักวันก็ต้องโดนอยู่แล้ว จะช้าจะเร็วนะครับ
ประมาณ ห้า ปี เจ็ด ปีข้างหน้า ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กรุงเทพจะจมน้ำ จมบาดาล มันมีความเป็นไปได้ขนาดนั้นไหมคะอาจารย์ จากภูเขาไฟนะคะภัยพิบัติอื่นๆที่คนไทยต้องเฝ้าระวัง
ครับ ขออนุญาตเอานี้แล้วกันสึนามิ ถามว่าสึนามิมีโอกาสไหม ฝั่งอันดามันถามว่ามีโอกาสไหม มีครับ มีแต่ไม่ได้มีเยอะ โอเคไหมครับ โอกาสก็น้อยมากๆด้วย ทำไมผมถึงไม่ปิดประเด็นนี้ เพราะว่าวันนั้นน่ะปี สองพันสี่ เนี่ย แตกตั้งแต่อาเจไล่ไปจนถึงหมู่เกาะนิโคบาร์ แต่มันก็ยังมีส่วนอื่นที่ยังไม่แตกอยู่ ดังนั้นโอกาสเกิดก็มี มันก็ไม่ใช่ว่าโอกาส ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดสึนามินะครับ มีโอกาส แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือวันนั้นนะที่เราสูญเสียเยอะ เพราะว่าคนโดยรอบมหาสมุทรอินเดียเราไม่รู้จักสึนามิ และเราวิ่งเข้าหาภัย นี่คือสาเหตุหลักของการสูญเสีย จริงๆแล้วผม ผมจะลองพูดให้เห็นภาพนะครับ ถ้าวันนั้นน่ะคนที่มีความรู้สึนามิอยู่รอบมหาสมุทรอินเดียทั้งหมดเรารอดเยอะกว่านี้เยอะมาก เราจะแทบจะไม่สูญเสียเลยนะครับ เพราะเวลามันชั่วโมงกว่า เราวิ่งขึ้นเขายังไงก็ทัน แต่วันนั้นน่ะเราวิ่งหาภัย ดังนั้นวันนี้ที่เรายังไม่ลืมสึนามิ ต่อให้สึนามิมาเราก็รอดครับ ใช่ รอดแทบจะถ้าไม่มีแฮนดิแคปนะ รอดเกือบทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะครับ ในกรณีของสึนามิ ถ้าฝั่งอันดามันเกิด ซึ่งคำว่าถ้าของผมเนี่ยโอกาสน้อยมากๆนะครับ กลับมาฝั่งอ่าวไทยครับ สึนามิอ่าวไทยมีโอกาสเกิดขึ้นไหม ไม่มีครับ ถ้าจะเอาสั้นๆก็คือผมตัดจบเลย ไม่มีนะครับ ถ้าจะเอายาวๆคือหนึ่งไม่มีแหล่งกำเนิดสึนามิที่อ่าวไทยเลยนะครับ มีอยู่อย่างเดียวที่จะเกิดขึ้นได้สึนามิที่อ่าวไทยคืออุกกาบาตตกกลางอ่าวไทย ตัวใครตัวมันเถอะครับ ถ้าอย่างเนี้ย
ค่ะ
ใช่ ผมก็วิ่งเหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าโอกาสเยอะไหมมันก็ไม่มีนะครับ ส่วนภูเขาไฟ ดินถล่มใต้ทะเล ภูเขาไฟใต้ทะเลไม่มีครับ แหล่งกำเนิดแผ่นดินไหวที่มีโอกาสทำให้เกิดสึนามิมีอยู่ใกล้ที่สุดคือบริเวณเขตมุดตัวที่เราเรียกว่าเขตมุดตัวมะนิลาอยู่ฝั่งตะวันตกของ เกาะลูซอนทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ อันนั้นน่ะถ้ามองในมิติของภูมิศาสตร์ถ้าเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ๆมีโอกาส สร้าง น้ำกระเพื่อมให้มาถึงประเทศไทย แต่มีการจำลองแล้วนะครับด้วยอาจารย์คณะ วิศวกรรมศาสตร์ของจุฬาเนี่ยจำลองไว้นานแล้วว่าสมมุติว่าเกิด แผ่นดินไหวขนาดเก้าหรือ เก้าจุดห้า ซึ่งก็เวอร์วังพออยู่แล้วอะใช่เอาไม่เป็นไร สมมุติว่าเกิดแล้วกันสึนามิจะมาถึงอ่าวไทยไหม ถึงครับเข้านราธิวาสเป็นจังหวัดแรกใช้เวลาแปดชั่วโมงโอเคไหมครับแปดชั่วโมงเนี่ยผมว่าอาบน้ำแต่งตัวไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วกลับมาอย่างทันอันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองครับต่อให้เกิดเก้าหรือ เก้าจุดห้า มาถึงนราธิวาสความสูงสึนามิสูงสุดที่จะเกิดขึ้นได้คือสามสิบเซนหนึ่งฟุตไม้บรรทัด
ค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นคือ โอกาสน้อยสุดๆแต่ต่อให้โอกาสน้อยนั้นเกิดก็ไม่ถือว่าเป็นภัยพิบัตินี่ผมเคลียร์สึนามิให้สุดแล้วของอ่าวไทย นะครับถามว่าภัยพิบัติอะไรที่คนไทยควรที่จะตระหนักและเฝ้าระวังน้ำท่วมและดินโคลนไหลหลากครับนี่คือภัยพิบัติในมุมมองผมว่าควรเฝ้าระวังสาเหตุเพราะน้ำท่วมไม่ได้ทำให้เราเสียชีวิตหรอกนะครับแต่เขามาบ่อยนะครับแล้วเราเสียรถบ่อยๆเสียตู้เย็นบ่อยๆเสีย ทีวีบ่อยๆมันก็ไม่ใช่เรื่องโอเคเพราะฉะนั้นภัยพิบัติน้ำท่วมเนี่ยเราก็ควรที่จะตระหนักนะครับควรที่จะมีความรู้ควรที่จะเข้าใจนิสัยของน้ำจริงๆน้ำอ่ะนิสัยเข้าใจไม่ยากเลยนิสัยเขาซื่อสัตย์มากนะครับถ้าเรารู้ภูมิศาสตร์หรือว่ารู้ภูมิประเทศเราจะรู้เลยว่าน้ำอ่ะเขาจะไปทางไหนนะครับอันนี้ฝากไว้ส่วนหนึ่งนะครับอันสุดท้ายที่ผมอุตส่าห์เก็บไว้สุดท้ายเนี่ยเพราะเป็นภัยพิบัติที่คนไทยมักไม่ค่อยรู้ นะครับซึ่งแล้วคนไทยไม่รู้เนี่ยแต่เป็นภัยพิบัติที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตมากที่สุดถ้าไม่นับสึนามิภัยพิบัติดินโคลนไหลหลากเหมือนที่แม่สายเจอเมื่อปีที่แล้วนี่แหละครับ ถามว่าภัยพิบัติเนี่ยน่ากลัวแค่ไหนน่ากลัวจนถึงขนาดให้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บ้านน้ำก้อนน้ำชุนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยมีประชาชนคนไทย เสียชีวิตสามร้อยสามสิบหกท่าน ภายในคืนเดียว ลับแลอุตรดิตถ์ก็เสียนะผมจำตัวเลขไม่ได้ นพิตำนครศรีธรรมราชที่เราได้ยินข่าวกันเมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าภัยพิบัติดินโคลนไหลหลากหรือเศษหินไหลหลากซึ่ง คนละเรื่องคนละหลีกกับภัยพิบัติน้ำท่วมที่เราเห็นแม่สายครับคุณกีตาร์ครับ ไม่ใช่น้ำท่วมแบบดุดัน แต่เป็นร่างที่อ๋องอ๋อยที่สุดร่างอนุบาลสุด
ค่ะ
ของภัยพิบัติแก๊งดินโคลนไหลหลากคนละหลีกกัน ผมจะลองพูดให้เห็นภาพวันนั้นแม่สายไม่ใช่โชคร้ายแต่วันนั้นแม่สายแคล้วคลาด เพราะเขาเพิ่งเจอร่างแรกของภัยพิบัติดินโคลนไหลหลาก ภัยพิบัติดินโคลนไหลหลากพื้นที่เสี่ยงอยู่ตรงไหนมีนิสัยเป็นอย่างไร ดินโคลนไหลหลากส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่ฝนตกในภูเขาซึ่งภูเขาหุบเขาก็จะแคบพอแคบน้ำก็จะไหลแรงและเร็วพอน้ำไหลแรงและเร็วเขาก็จะไปควักดินควักเศษหินที่อยู่ตามร่องน้ำมาด้วยเขาก็จะไหลมาคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกจนกระทั่งเขาออกรูรั่วจากภูเขาเนี่ยออกไปสู่ที่ราบซึ่งกลุ่มชุมชนไหนหมู่บ้านไหนที่อยู่บริเวณที่ราบตรงปาก ปากแม่น้ำที่ไหลออกมาจากภูเขาอันนั้นมีโอกาสได้รับผลกระทบสูงนะครับนี่คือรูปแบบของภัยพิบัติดินโคลนไหลหลากขออนุญาตสรุปก่อนที่จะจบประเด็นนี้ก็คือ ภัยพิบัติดินโคลนไหลหลากเป็นภัยพิบัติที่ ในอดีตสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินให้กับคนไทยมากที่สุดและน่ากลัวที่สุดภัยพิบัติดินโคลนไหลหลากเกิดจากอะไรเกิดจากการที่มีเหมือนกะละมังอยู่ในภูเขาแล้วมีรูรั่วฉีดออกมาสู่ที่ราบซึ่งเรามักตั้งที่อยู่อาศัยอยู่ใกล้ภูเขาอยู่ตรงที่ราบใกล้ภูเขาและมีน้ำไหลผ่าน ครับผม
ดังนั้นคือถ้ามองในแง่ของ ภูมิศาสตร์มองในแง่ของธรณีวิทยาเนี่ยนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะเกิด ได้ในจุดที่เป็นจุดเสี่ยงเดิมๆหรือเปล่าคะอาจารย์ในเมื่อ พื้นที่ที่จะเกิดเหตุมันก็จะมีลักษณะทางธรณีวิทยาแบบนั้นแล้วก็ผู้คนก็ไปอาศัยอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ จุดเดิมๆจุดที่จริงๆอ่ะ ภัยพิบัติเนี้ยไม่ซับซ้อนเลยในแง่ของดินโคลนไหลหลาก
ค่ะ
มีอีกหลายจุดมีเป็นร้อยจุดทั่วประเทศที่มีโอกาสประสบภัยแบบแม่สายหรือน้ำก้อนน้ำชุนหรือลับแหลเพียงแต่กุญแจดอกสุดท้ายยังไม่มาไขแค่นั้นเอง ฝนตกหนักๆในภูเขา ไปนั่งไล่ดูว่างๆไปนั่งไล่ดูใน Google Earth ก็ได้ครับจะเห็นว่ามีแม่น้ำหรือว่าคลองเล็กๆเต็มไปหมดเลยที่ไหลออกมาจากภูเขาซึ่งคลองนั้นอ่ะบางคลองเกิดจากการรวมหรือกะละมัง
ค่ะ
ใหญ่ๆบางคลองอาจจะเล็กอันนี้ก็ไม่ต้องใส่ใจมากเพราะต่อให้แบบ เวอร์ชั่นรุนแรงแค่ไหนน้ำมันก็น้อยนะครับแต่บางที่อ่ะรวมใหญ่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ทั่วประเทศอ่ะมีเป็นร้อยจุดนะ ใช่มีเป็นร้อยจุดจริงๆครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ว่าอยากจะพูดให้ตื่นตระหนกแต่อยากจะพูดให้ทุกท่านรู้ภูมิศาสตร์บ้านตัวเองบ้านใครอยู่ริมภูเขา อยู่ติดเขามองเห็นเขาตื่นมามองเห็นเขาวิวสวยมีแม่น้ำไหลผ่านด้วยอีกอะไหลออกมาจากภูเขาเลยอะคลาสสิกจังเลยอันนั้นอะทุกท่านต้องไปดูแล้วว่าตกลงไอ้รูที่ไหลออกมาเนี่ยกะละมังใหญ่หรือกะละมังเล็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ซึ่งถ้าเป็นกะละมังใหญ่ ทุกท่านต้องมีคนที่อยู่ตรงนั้นนะต้องมีความรู้แล้วนะว่ายังไง แบบไหนถึงไม่ควรอยู่ เช่น ถ้าเห็นฝนตกน้ำสีชากาแฟมาควรขึ้นที่สูงนะ สอง คนอื่นไม่รู้เรื่องเรื่องปริมาณน้ำฝนไม่เป็นไร แต่เราต้องรู้ว่าฝนตกร้อยมิลในภูเขา อยู่ฝั่งโน้น อยู่ฝั่งนี้อะไรเงี้ย เกี่ยวกับเราและมีโอกาสสูงที่จะเกิด พวกเนี้ยเราต้องรู้ ใช่ จริงๆองค์ความรู้ทางด้าน ภัยพิบัติดินโคลนไหลหลากอะถ้ามีความรู้อะ ปลอดภัยมากกว่าเดิมเยอะนะครับ ใช่
ค่ะ ซึ่งเราก็เห็นในเมืองไทยนะคะมีหลายจุดที่จริงๆแล้วก็เป็นเดี๋ยวนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแทบไปทั้งหมดด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเราก็นิยมไปสร้างสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆในจุดที่
ใช่ อืม ครับ
วิวทิวทัศน์สวยใกล้เขามีแม่น้ำมีรีสอร์ท
ใช่ ใช่ครับ ครับ
มีโฮมสเตย์
ครับ
มันอาจจะต้องระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ด้วยเหมือนกัน
โดยภาพรวมเป็นอย่างที่คุณกีตาร์ว่าเลยครับ
ค่ะ
ใช่ หลับตานึก มีแม่น้ำเอื่อยๆไหลออกมาจากภูเขา แล้วมีเศษหินเป็นก้อนๆอ่ะ อยู่ตรงลำธารอ่ะ
ค่ะ
น้ำไหลแทรกเศษหินก้อนๆ หินก้อนๆนั้นอ่ะ ในทางธรณีวิทยา มันลอยมาอยู่แบบนั้นไม่ได้นะ ความหมายคือน้ำต้องแรงพอสมควร
ค่ะ
ที่จะหอบก้อนหินก้อนนั้นมาวางให้เราเห็นตรงนั้น
ค่ะ
นั่นหมายความว่าในอดีตเขาเคยกระโชกโฮกฮาก ใช่
แต่เพื่อเป็นความรู้นะคะเพราะว่าคือมีทั้งเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับคนมีทั้งเรื่องของโปรเจกต์ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มากมายนะคะ
ครับ
สโคปพื้นที่ไหนคะอาจารย์ที่มีลักษณะแบบที่อาจารย์พูดถึง
โอ้
ใน ภาคตะวันตกมีกาญจนบุรีเรามีเขาใหญ่เรามีพื้นที่ภาคอีสานเรามีภาคเหนือโอ้โหหลายที่เลยค่ะอาจารย์ที่มีที่ท่องเที่ยวลักษณะแบบนี้
ใช่ จริงๆผมจิ้มจุดไว้ให้หมดแล้วนะทั้งประเทศ
ค่ะ
ใช่แล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยว่าผมจิ้มมั่วหรือจิ้มเอาอารมณ์เพราะ
ไฮไลท์ไฮไลท์คือจุดไหน
อุ้ยบอกไม่ถูกเพราะมีเยอะเพราะมันเป็นภูมิประเทศทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนเป็น ศักดิ์ศรีของเขาคือเป็นลักษณะภูมิประเทศเฉพาะทั่วไปที่สร้างภัยได้ดังนั้นเนี่ยก็ตรงไหนที่มีน้ำไหลออกมาจากภูเขาอะ ตรงนั้นทั้งหมดเลยครับคุณกีตาร์ครับทั้งหมดเลยก็ไปนั่งจิ้มดูก็ได้จิ้มจิ้มจิ้มประเด็นสำคัญที่ถ้าเราอยากกระดึบไปต่อว่าเฮ้ยตกลงไอ้รูรั่วเนี่ยเป็นภัยหรือไม่เป็นภัยไปดูว่า รูรั่วตรงนั้นเกิดจากลุ่มใหญ่หรือลุ่มเล็กลุ่มเล็กก็โอกาสเสี่ยงน้อยลุ่มใหญ่ก็โอกาสเสี่ยงเยอะแค่นั้นเองซึ่ง
ค่ะ
ในประเทศไทยเราอะมีกี่จุดอะที่น้ำไหลออกมาจากภูเขาทั้งนั้นเลยอะ ใช่ตรงนั้นก็เสี่ยงทั้งนั้นเลยนะ ไม่ได้มีข้อยกเว้นใช่
ค่ะทีนี้ความเสี่ยงที่คนไทยกลัวเรื่องของน้ำนะคะโอเคนอกเหนือจากเรื่องของดินโคลนไหลหลากนะคะแล้วก็น้ำท่วมในบางจุดที่เป็นจุดที่เกิดประจำเนี่ยนะคะเราก็
ครับ
จะกังวลใจกับภาคที่เป็นน้ำท่วมใหญ่
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เมืองหลวงแล้วก็บริเวณใกล้เคียงปริมณฑลน้ำท่วมกรุงเทพน้ำท่วมปริมณฑลน้ำท่วมใหญ่แบบปีห้าสี่เรามีความเสี่ยงอยู่ไหมคะอาจารย์คะ
เอ่อถ้าพูดตามตรงเราก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วแหละครับทำไมถึงมีความเสี่ยงเพราะพื้นที่เราอะใช้คำว่าพื้นที่เราอะอ่อนไหวต่อภัยพิบัติน้ำท่วมอยู่แล้วพื้นที่เราต่ำพื้นที่เราราบเรียบพื้นที่เราภาคกลางตอนล่างตอนบนนะพื้นที่เราคือที่ราบน้ำท่วมถึงนั่นหมายความว่าน้ำเขามีสิทธิ์มานะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเสี่ยงไหมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ต้องบอกว่าเสี่ยงไม่เสี่ยงครับอนาคตสักวันก็ต้องโดนอยู่แล้วจะช้าจะเร็วนะครับเพียงแต่ว่า จริงๆอ่ะในมุมของคนที่ทำด้านภัยพิบัติอ่ะ การที่ชีวิตรอดอ่ะถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็มันคุ้มค่านะกับการที่ไปอยู่ใกล้แม่น้ำ สามร้อยวันสามร้อยกว่าวันแล้วมีน้ำท่วมสักสามวันห้าวันซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้ตัวเราก็สูญเสียหมดนั่นแหละแต่ถ้าเกิดเรามีองค์ความรู้มีระบบการจัดการเรื่องภัยพิบัติที่เป็นระบบอ่ะ ห้าวันขอให้เขาได้เดินบ้างได้ไหมโดยที่เราเอาของอพยพไปแล้วเราค่อยกลับมาผมว่าแค่นี้ประสบความสำเร็จในแง่ของการ อยู่กับภัยอย่างมีความสุข ใช่ เราอยู่ชิดเขาได้ ตอนที่เขาไม่เบ่งตัว แล้วเราก็ใช้ความชุ่มชื้นจากเขาใช้ความอุดมสมบูรณ์จากเขาได้ปกติเลยแต่วันไหนเขามาแค่ช่วยหลบให้เขาเดินให้คล่องๆหน่อยแค่นั้นเองเหมือนกันเลยเหมือนกับคนญี่ปุ่นก็ไม่เห็นจำเป็นต้องย้ายประเทศเพื่อหนีแผ่นดินไหวเลยเขาก็แค่สร้างบ้านให้เข้มแข็งเขาก็อยู่ได้แล้ว
แต่ที่ น่ากลัวถึงขั้นว่าใน อีก ประมาณ ห้า ปี เจ็ด ปีข้างหน้า ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กรุงเทพจะจมน้ำ จมบาดาลพื้นที่
ครับ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะถูกท่วม หรือว่าคือ น้ำทะเลก็จะไหลเข้ามาท่วมเมืองเรานะคะ มันมีความเป็นไปได้ขนาดนั้นไหมคะอาจารย์
ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้ว่าวิถีไปทางนั้นจริงๆความหมายคือ น้ำทะเลก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆผมจำตัวเลขไม่ได้ว่าหลักมิลลิเมตรหรือเซนติเมตรนะครับแต่ว่าเราก็ต้องอย่าลืมว่าเราก็มีตะกอนจากภาคเหนือมาถมให้พื้นที่สูงขึ้นด้วยเหมือนกันอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองที่ผมอยากให้ทุกท่าน เข้าใจวิถีของโลกคือมันไม่ใช่ว่าเราหลับไปคืนหนึ่งหรือว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศเจ็ดวันแล้วกลับมาอุ้ยน้ำท่วมกรุงเทพแล้วมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับภาวะการท่วมหรือแม้กระทั่งการท่วมขังว่ากรุงเทพจะจมไม่จมเนี่ยมันเนิบสุดจะมากมันกระดึบมากๆจนทำให้เราอ่ะจะไม่รู้สึกว่าเป็นภัยเลย
ค่ะ
เราจะรำคาญก่อนรำคาญจน เดี๋ยวเราก็แบบเออก็ย้ายก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้หรือดีไม่ดีอ่ะ ผมว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยที่ชั่วชีวิตเนี่ยเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นแบบนั้น
ระยะเวลาที่จะเกิดเนี่ยมันมันยาวนานแล้วคือถ้ามันไม่ได้รุนแรงฉับพลันทันใดสร้างความเสียหายที่
ใช่
ทำให้เกิดความสูญเสียจำนวนมากอาจารย์ก็ไม่ได้มองว่าเป็นภัยพิบัติที่น่ากลัวเราเตรียมตัวได้เรารับมือได้
ใช่ ใช่ อะไรปรากฏการณ์อะไรที่เกิดขึ้นบนโลกแล้วเชื่องช้าไม่ถือว่าเป็นภัยนะเพราะเรารู้ตัวก่อนไง
ค่ะ
อ้าวถ้าไม่งั้นเมื่อก่อนอ่าวไทยเคยเป็นบกนะ อ่ะเคยเป็นบกแล้วทำไมเราไม่เดือดร้อนอ่ะ
อืม
เพราะชาติก่อนอันนี้ผมพูดพยายามพูดให้เห็นภาพนะ
ค่ะ
ชาติก่อนเราอาจจะอยู่ที่อ่าวไทยก็ได้ใช่แต่ตอนนี้เราลืมไปหมดแล้วใช่มันไม่
ค่ะ
ความเนิบ ปรากฏการณ์ของโลกอ่ะจะเป็นวิบัติภัยได้ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความ กันโชกความกระโชกโฮกฮากความมาไวไปไวจนเราตั้งตัวไม่ทันทั้งในแง่ของการปฏิบัติตัวและความรู้สึก
อืม ค่ะ
ใช่แต่อะไรที่มาเนิบเนิบไม่ไม่เป็นภัยหรอกครับใช่
ค่ะ